ททท.สำนักงานจันทบุรีผนึกกำลังพันธมิตรภาคการท่องเที่ยวจัดงานรากรสชาติพันธุ์ชิมจัน The Journey EP 2 อร่อยลืมหลุมถ่ายทอดเรื่องราวอาหารพื้นถิ่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวจันทบุรีทั้ง 4 ชาติพันธุ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีนำโดยนายศักดิ์สกุลสุภกิจอนันต์ผู้อำนวยการททท.สำนักงานจันทบุรีร่วมกับพันธมิตรภาคการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีได้แก่สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีและสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีร่วมเปิดงานรากรสชาติพันธุ์ชิมจัน The Journey EP 2 อร่อยลืมหลุมอย่างเป็นทางการโดยมีนางอนงน้อยหนูเจริญคลังจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงานมีประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานณลานจัดงานใกล้สุสานวัดคาทอลิกจังหวัดจันทบุรี การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและเผยแพร่อัตลักษณ์ด้านอาหารของจังหวัดจันทบุรีซึ่งถือเป็นเมืองแห่งรสชาติที่เกิดจากการหลอมรวมของ4ชาติพันธุ์หลักได้แก่คนไทยชาวชองชาวจีนและชาวยวนอาหารแต่ละเมนูจึงสะท้อนรากเหง้าวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน คำว่าอร่อยลืมหลุมได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานวันเสกสุสานหรือวันฮาโลวีนของชาวจันทบุรีที่เชื่อว่าบรรพบุรุษจะกลับมาพบลูกหลานและอยากริมรสอาหารเดิมๆที่คุ้นเคยจนเกิดเป็นแนวคิดอร่อยจนลืมกับหลุมอันเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของงานในครั้งนี้ ภายในงานมีร้านอาหารพื้นถิ่นกว่า 30 ร้านค้ามาร่วมออกร้านพร้อมกิจกรรมเสวนาและเวิร์กช็อปให้ความรู้เรื่องรากรสชาติโดยคุณอุกฤษวงศ์ทองสาลีนักวิชาการด้านอาหารรวมถึงเมนูพิเศษที่หาชิมได้ยากอาทิเนื้อต้มเร่วซึ่งใช้สมุนไพรพื้นบ้านของจันทบุรีเป็นส่วนผสมหลักให้รสหอมกลมกล่อมไม่เหมือนใครและผ้าร้ายอาหารพื้นบ้านชาวยวนกินคู่กับผักพื้นถิ่นน้ำจิ้มถั่วและขนมดอกแคที่สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมของชาวจันทบุรีได้อย่างงดงาม งานจัดขึ้นถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ลานจัดงานใกล้สุสานวัดคาทอลิกตรงข้ามซอยจันทนิมิตร 2 ซอย 8 ก็เชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะสามารถไปร่วมสัมผัสเสน่ห์รากแห่งรสชาติเมืองจันทบุรีทั้งในรสดินและเรื่องราวทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง
รากรสชาติพันธุ์ชิมจัน The Journey ครั้งที่2นะครับตอนอร่อยลืมหลุม จันทบุรีนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองของอาหารนะครับแล้วก็อาหารของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์นะครับที่ ไม่เหมือนที่ไหนแล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยนะครับเกิดจากภูมิปัญญาแล้วก็เป็นเรื่องของมรดกจากชาติพันธุ์นะครับ4ชาติพันธุ์หลักนะครับที่อยู่ในจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนยวนนะครับ คนชองและก็คนไทยแท้ คนจันทบูรณ์นะครับ ดังนั้นแล้ว งานนี้เนี่ยจึงเป็นงานที่นอกจากจะได้มาเห็นเมนูอาหารที่เป็นเมนูลับนะครับ ที่เคยสูญหายไปจากจันทบุรีนะครับ ได้กลับมาให้นักท่องเที่ยวนะครับ หรือผู้ที่สนใจเนี่ย ได้เข้ามาเที่ยวชมนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ของอาหารของเมืองจันทร์ครับกลับไปด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่าอร่อยลืมหลุมในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากความตั้งใจนะครับ ที่จะถ่ายทอดให้เห็นว่าหลาย ๆ เมนูนะครับ ได้ตายสูญหายไปแล้ว แต่บัดนี้ลูกหลานนะครับ ได้นำมันกลับมา มันจึงเป็นความภาคภูมิใจที่บรรพบุรุษ แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วเนี่ยท่านกลับมาในวันที่เขาเรียกกันว่าวัน ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าวันที่เสกสุสานเนี่ยครับก็ทำให้บรรพบุรุษเหล่านั้นเนี่ยปลื้มปริ่มอยากกินรสชาติเดิมๆที่เคยได้ทาน จนไม่อยากกลับและอยากอยู่กับลูกหลาน อันนี้ก็คือเป็นอร่อยลืมหลุม